สบายดีพี่น้อง เฮ้อ สองเลยบาดนี้ สอง สบายดีสุขุสุคน มันบ่ทันติ รถไถคันเดียว จักรคันเดียว ดอกสอง เฮ้ย อย่าเฮ็ดน้อง อย่าเฮ็ดน้อง อย่าขึ้นไกลเอ้ย มา มาพี้ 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 มาเบิ่งพี้ละ ไปพี้ปะ เอาติบข้าวไปให้พ่อกินเลยเนาะ สบายดีก่อน มาพี้ มาพี้ มาเร็วล่ะ มาเร็ว ยังไห้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ละ ล้างกะตีกันเด้อ มา อย่าญาติกันลูก มาก่อน หาล่ะ ตั๊กแตนยองย่อมาเนาะ เร่งแน่แสงเอ้ย เร่งแน่ โอ้ย ตอกตอกอยู่ แค่อยากขาดนำเด้ หนึ่ง สอง สาม กระไดนาสามไฮ่ เออ ไปเฮ็ดหยังอีกแหละ ไฮ่นี่ก็มีแต่ในคลอง กินข้าว เออ พอเด็กน้อยสองคนน่ะ เขาย่านข่อย เขาโตนงานเลย
สบายดีพี่น้อง โอ้ย
ใส่กกเดียวไม่ใหญ่ ฮะว่าใส่สามใส่สี่ ฮะว่าผัดเมือบ่ ไผเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
บอกเขาใส่หลายๆ เด้อ บอกเขาเมือ บอกเขา
บักอ้วน มึงอย่าเฮ็ดห่างหลาย เบิ่งแน่นี่พี่ เอายับเข่ามันก็กูอีกไหน โอ้ย เออเด็กน้อยสองคนน่ะโตนงาน ห้วย บักหนึ่งกะดำห่าง บักหนึ่งใส่กีบเดียว
โตน
โตนโลด ไผอยากโตน
โตนบ่ได้ กูมาเคิ่งทางเลย
เออ
กูบ่ยอมโตน
<laughs> ป้าสิอึดกล้าเนาะเฮ้ย กล้าไปเท่าใด ใส่หลายๆโลดแล้ว นี่เบิ่งแน่น้องก๊อต แล้วปุ่มใส่เลย นี่บ่ได้สอเนาะก๊อต
ปาเลยนะ คือสิปาเก่งปานใด สิดำปานนี้
สิได้เอาให้บ่ ยังสิขึ้นกินข้าว มากินข้าวก่อนติ เอายับข้าวบักอ้วนมึง
โอ้ จะเอาสิยังไงสาว
มึงแน่น่ะ กกข้าวก็นอนอยู่ และกลางคืนน่ะมันบ่อยู่บ่นอน
มันบ่อยู่บ่นอน กกข้าวมันหิวนอนเฮ้ย
เอาใส่หลายๆน่ะ ต้นเดียวก็มีน่ะ แม่ใหญ่ก็โอ้ย บอกให้คุมเขา ก็เรียกเบิ่งเขาเนี่ยกว่าหั่นน่ะ เป็นหว่างอยู่เนี่ย โยนหมากกล้าใส่ก็บ่ได้ถืกกกกล้าได้หั่นน่ะ ป้าลูกข่อย โอ้ย
ได้มาก็ได้นำบักหล่า
ฮะ จักเป็นหยังล่ะ คือตึกๆล่ะ
น้ำมันเบิดบ่จัก
บ่ได้ใส่น้ำมันบ่ คือว่าน้ำมันมา
ใส่เบิดน้ำมันบ่จัก โน่แวะมาโน่ โอ้
ไปหน้าน่ะโน่ เขาจงให้แล้วน่ะ ไผจง กูนี่ ที่ว่าจงเด้อ สิได้รับมันกัน
กินกลางเดิ่นเลย เขาเมืออีกเอื้อย เด็กน้อยสองคนน่ะ
เขาเมือก็ยังว่าเขาเมือ
เอ้า หมอหนึ่งก็ดำห่าง หมอหนึ่งก็ใส่กีบเดียว ฮะ กินหยังลูก กินปลา
ตักใส่ถ้วยน้อยนะพี่น้อง
กินนมปลา
แกงเผ็ด
กินปลา
เอื้อยเอ้ย ตักให้แน่ต้มปลานี่ อะไรต้มปลานี่ อยู่เฮือนล่ะบ่กิน เอ้ย อย่าเฮ็ดลูก
โอ้ย ลูกกูจะลูกเลยเนาะ
อาหารเช้าเนาะ ต้มเป็ดต้มปลา หมากพริกกะกัดเอาอยู่ในต้มปลาโลด บ่ได้ก้อยแจ่วเลย บ่เอื้อย แจ่วก็บ่ได้ก้อย สูอย่าเด้อ น้ำ น้ำ มันซดน้ำ ตอนมันบ่กินแล้ว
เอานี่ เอานี่
เงาะไปแล้ว เงาะไปแล้ว
มาเอานี่ลูก
เย็นบ่
ของเจ้าหาเฮ็ดแต่น้อง กินพร้อมกันป้าเอื้อยไปห้องมากินพร้อมกันโลด
กินพร้อมกันนั่นแหละตามตัวเอง
เอาพริกนะตักเอาให้เขา
กินสิไปหาอาบน้ำ
เอาน้ำใช้
ป้าบามากินข้าวก่อน
นี่เด้มันแห้งหมดเลยเพิ่นบ่
เออหายได้พอแล้วก็อัดแล้ว
พังนี่พอหมดแล้วมีแต่เอาพังนะบัดนี้ ของมันยังเหลือให้เดียวนะกกกระเดา
เอาให้เดียวสองให้
ไผมากก็ใส่โลด
แกงบ่นี่
ต้ม
จืดมันมีแก้วจ้ะ
บ่ได้แจ่วมาบ่ได้เอาแจ่วมาบ่ได้เฮ็ด
จากน้ำเจเอื้อย
โอ้ยแล้วต้มหมดช่องแล้วบ่ได้มีแก้ว
เนี่ยนะมักพริกนะเป็นนั่นนั่น
แกงปลา
กัดมักผิกเอา
นี่เลยนะในต้มน้ำพริกนะ
ลายอยู่เนาะบ่คิดเอาดอกคิดไปอยู่เพิ่ม
โอ้ยโอ้ยอืดแบบนี้เลย
มามากินข้าวมา
ใช้มันพริกนะ
โอ้ยยังบ่แล้วอยู่
ยัง
ใช้มันพริกกันเนาะ
นี่นี่แน่นสวย
ในต้มปลานั่น
ตอนแรกก่อนยังบ่ลาย
ปลาแดงๆนั่นมักพริกแดงๆนั่นอย่ากินเผ็ดหลายเลยเจ็บกระเพาะ
มาแม่พ่อดิ
พอยังบ่ทันแล้วเขาว่าอยากมาแล้วสักน้อยเดียว
มาเด้อพี่น้อง
น้ำครับ
กินไม่ง่ายเขากิน
กินแล้วนะ
โดยที่เขาอยู่เทิง
ข้าวกินผ้าดำมันแล้วได้ไหมน่ะ บ่ได้บ่ได้ให้มือได้มั้ย
น้ำนะ
บ่แล้วบ่เนาะ
ที่บ่แล้วบ่คือยังบ่หลาย
คือยามแลง
นี่เข็ด
ยามแลงทั้งหลุม
อืม
บ่ได้ใหญ่
บ่แล้วแรง
40ให้
แมลงก็ลงหลุม
คันเฉพาะให้น้อยแต่เที่ยงมา
จะให้ก่อน
40เฉพาะให้น้อย
ตู้บักโลยสั้นกอดหมูเลยพี่น้อง
อันนี้ก็แบนบ่
แม่นนั่นแหละอาหารเช้า
ยังแต่อยู่เป็นยังหน้าเฮาคือบนคักเอง
ไทยไว้มันก็บ่มีแล้ว
เกี่ยวนะ
โอ้แยกซอกผ้าบ่ได้เลย
แม่ไปแยกออก
เออเพิ่นแยกไปให้ผัวเพิ่นบ่
บ่แล้ว
อ้อมเด้เนาะมัน
ลาย ทะเบียนแตกต่างกันบ่ลาย
มาเด้อมาเด้อไผดำห่างบิดหูมาโลด
เป็นอายับ
ก่อน
ยืมในจอ นานอกเพิ่นนะ
จอกอันเดียวนะซู
จอกประมาณเดี๋ยวพี่ไก่ จอกเมื่อวานเนี่ยว่า
ให้อ้ายกินน้ำเลยลูก
กินน้ำก่อนลูก
นี่ บักอ้วนมึงล้างโลดนี่
โอ้ย
น่ะๆๆ
แนะนำในกระตุกนั่นน่ะ
ว่านี่เออ
เสมาก็ได้
มาแม่เข้ามา
บอกเอามาสองสามอันอีกกระจอก อ่ะกินชูกิน
มาเลยแม่ชาวเอื้อย
ฉันได้ถือมาอันเดียวมื้อเช้า
กูบ่ได้เวียให้กินก่อน
เมื่อนั้นก็ตารถบ่พากูน่ะบ่
นี่บ่
บ่มี
คือว่าเป่งมาดีดอก
งานหมอนี่ก็ขี่นี่เต็มอยู่แถวนี้
มากินข้าว
คือว่าเป่งมาดีดอกน้ำกับเต็ม
ต้มน้ำลายใส่ละยาย
เจ้าบ่เป่งทางนี้เฮ้ย ทางนี้เขาบ่เป่งสินเป่งขางเดียวบ่
มานั่งข้างนี้น้ำแน่จะ
เป่งขางนี้น้ำ น้ำมันลงมา
ไปบ้านเดียวกัน
กินรถไม่ใหญ่เจ้าน่ะไม่ใหญ่
มานั่ง
กินสองคนนี่
มานั่งอยู่หั่นแหละ
เขาบอกกินหั่นน่ะหั่นน่ะเขาหั่น <laughs> ก็ให้กะตีวงซะ
บ่วงเด้นั่นอยู่ทางอีแม่ซอนน่ะ
นี่ก็ได้จัดไปเลยดิ นั่งอ้อมกันละบัดนี้เอ้า
ใช้ตัวนี้น่ะ
น้องกินข้าวเด้อ
บากน้อยมึงเห็นยังกอดจุงจีอยู่เลย โอ้
ต้มยำปลานิลแล้วก็ต้มเป็ด
ยัง
สองคนเลยจ้ะ
ได้ยินบ่
เขาบ่กิน
เอาได้ยินบ่ อร่อย
ใช้แจ่ว
กินเอาไปส่องมึงจักเลย
แจ่วเฮาก็ประหยัดอยู่แม่เอ้ย แจ่วเฮาก็ประหยัดอยู่สบายดีพี่น้องเพราะว่าพริกผงเฮาเบิด เอาน้ำมันในแค่นั้นแหละ
แบ่งเอาเด้อเนื้อ
อีเขี้ยมเอ้ยแขวกูไปคอยให้เขา
ก็บ้าไป เรื่องของโทรศัพท์
บ่พริกขั่วเฮาเบิดแม่เอ้ยเฮาบ่
สองจุ่มสองเจ้าเนาะ
อาจารย์น่ะได้แม่
อือโอ้
ได้อาจารย์แล้วแม่
หัวกับบ่มา
จะเป่งทางนี้เด้อเฮ้ย นี่ทางนี้พอน้ำลงมาทางนี้ ตัวละพ่อก็ปิดปิดปิดไว้โลด
มันก็พ่อบ่เป็นแล้วทางนี้ ทางลุ่มพอ
บ่ได้ชุ่มนี่นั่น
ข้าวน้ำกันพี่น้องเอ้ย
เอาน้ำต้มปลาเด้อ
ลอย ลอยจานเปล่าย่างยุ
โอ้ย
แม่เบิดแล้วเบิดทำนั้นแล้ว
เด็กน้อยนี่คนละอันนี่ ลูกหลานนี่คนละอัน
แม่ใหญ่กินแล้วแล้วก็เน็บใส่หัวไผมันโลดใส่หูไผมันโลด
หวยบ่ละบวงเลย
โดย มาอยู่เฮือนพากินก็บ่กินได้นี่ก็ได้
มา
เน่นี่บ่วงนี่เอาไปให้เขาเนี่ยอือ โอ้บักกรกับป่วนอยู่
ไว้ไปไหน
อ๋อ เอาเมื่อโลด
นี่มากินกับน้องนี่ นั่งลงนั่งลง
มีไม้เสียเนาะ
มันจะกรอบกรอบอยู่เนาะ
ไปเลยนะปัน
ความแสง
เออยังเก่าเลย
ล้างมือกับไปล้างโลดปูอยู่น้ำซ้ายปู ไป
ก้อนไปซะน่ะ